ใครสักคน
สนับสนุนโดย ฟ้าไทย น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้น กรุงไทย แอคซ่าประกันชีวิต
ฉันจะจากไปอย่างไม่เสียใจ
เอ็งเป็นอะไรของเอ็ง บัว
โอ้ยพูดดีไม่พูดดี
เฮียใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยเหรอ
ใช่ ใครๆก็ใช้ฟ้าไทย อร่อยตัวจริง
ลุงก็ใช้
ป้าก็ใช้
น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทย อร่อยตัวจริง การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง
นู่นดาวเนปจูน
แล้วนั่นอะไร
อ๋อสฟิงเกอร์ไมอีลิน
สูตรที่เหนือกว่าเดิมจาก เอส ยี่สิบหก Gold เอส ยี่สิบหก Gold และ เอส ยี่สิบหก Gold Pro สี่ โฉมใหม่
งดเหล้าสามเดือน เหมือนได้เกิดใหม่ หน้าตาสดใส พุงหาย สุขภาพดี แค่งดเหล้าเข้าพรรษาสามเดือนเอง
อังเปา อังเปาลูก
เธอดีของเธอ ยังคงไม่หายไป เธอจะดึงฉันเข้ามาทำไม เธอทิ้งเขาไปจากใจ ไม่ได้
โลกหมุนรอบเธอ จันทร์อังคาร ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกดสาม plus
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
ติดดาวให้เครื่องยนต์ของเธอฉันครั้งได้ไหม ปกป้องให้เครื่องยนต์อยู่ได้ทนไหลลื่นได้ไหม
ติดดาวให้เครื่องยนต์ให้ธุรกิจคุณไปถึงดาว ด้วยน้ำมันเครื่อง Caltex เดโล
คนคนนี้เป็นมากกว่ารักเป็นมากกว่ารัก
ความฉลาดสำหรับผิวสวยเภสัชบอดี้ไวท์เทนนิ่งโลชั่น ยาสีฟันสมุนไพรเทพไทยเซนซิทีฟ